เอาเลยครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมเองรัชชาวันนี้อยู่กับเกม rov กับช่วงกาชาสุ่มอีกแล้ว <laughs> ชื่อชื่อช่วงนี้ไม่เคยซ้ำกันเลย วันนี้เราก็ง่ายๆเลยนะเอ้ยรับรับของรางวัลแป๊บคือวันนี้มาเปิดหา จี บี Moon ผมหวังว่าคงจะไม่ไม่เกินพันสองนะ ไป เพราะว่าเราเรารีบไม่ได้รีบอะก็ขอดูเลยแล้วกันหนึ่งปองมาในหนึ่งปองเลยไหมฮึบ กระต่าย เรียบร้อยได้ skin แล้ว ทอง นี่ไงเฮ้ยเรียบร้อยได้ละ คีโมมันเป็นอีโมจิ ไปต่อเลย กาชา เออทำไมรู้สึกว่า มันจะยากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยวะ เฮ้ยได้กระต่ายน้อยแล้ว ขอให้ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ เออลองดูลองดู กระต่ายน้อยน่าจะอยู่ตรงนี้ คืออะไรอ่ะ คีบีมูนแอคแท็กอ๋อ ปุ่มปุ่มตี ไม่ อ๋อนี่คือเราเปิดหากระต่ายใช่ไหม อันไหนกระต่ายเราวะ ไม่โอ้โหนี่รับประกันได้กระต่ายใช่ไหม ได้กระต่ายแล้วเอากระต่ายมาเปิด เอ่อ จี บี Moon น่าจะอยู่ตรงนี้ อ๋ออีโมจิคิดว่ากดปุ๊บได้เลยโหตกใจ ตกใจหมดเลยคิดว่าได้แล้ว โอ้ อีโมจิอีกแล้ว ให้กระต่ายน้อยสองครั้งเอาเอาอีเวนต์อะไรก็เอาไป อะไรอะ จี บี Moon เจ็ดวันอ๋อ เอาดาวถาวรอะไม่เอาเช้าได้ไหม นี่ไงได้กระต่ายน้อยมาละกระต่ายกระต่ายตรงกลางมาเลย พิงชูก้าคิว ชูก้าชูก้ารูน ไม่ กระต่ายน้อยสามตัวขอเลย เออ ไม่เอาการันตีได้ปะ เอออ๋อ อ๋อเจ็ดวัน ตกใจคิดว่าได้ตัวจากไอ้กระต่ายโง่นี่มา ผมว่าตรงกลางเลย มาแล้ว โอเคผมกลับมาละคือเมื่อกี้มันเป็นแค่เอฟเฟกต์เมื่อฆ่าเฉยๆยังไม่ได้ตัวนะ <laughs> ต้องสุ่มต่อตอนแรกคิดว่าได้ตัวซะแล้ว หรือว่าการันตีจริงๆวะ ขอ ขอเถอะอย่าการันตี เออโอ้ไม่ เออ มันยังไม่ออกเลยว่ะ แต่ แต่ตังค์มันก็ยัง แต่ตังค์มันหายไปน้อยอยู่นะ ยังเหลือตั้งเก้าร้อยไปต่อแล้วกัน เอ๊ะ เหมือนฉันจะลืมไป ว่ามันจะการันตีแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาหน้า เฮ้ย กระต่ายมาแล้ว skin เถอะ ขอร้อง อวตาร <laughs> โอเค การันตีสินะ นี่ฉันโดนการันตีตึงๆสินะ เฮ้ย การันตีแต่ก็กินไม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นี่เรามีเท่าไหร่พันสอง หายไปกี่ร้อยวะ เฮ้ย จีบีมูนหนึ่งวัน เฮ้ย ได้กระต่ายน้อยแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย ได้ skin แล้ว โอเค ผมได้ละ ผมโดนการันตีว่ะ แต่ไม่ถูกนะ ผมเติมไปหนึ่งพันบาทเลยต้องหกร้อยคูปอง เฮ้ สี่ สี่ร้อยเองเหรอ นี่ขนาด นี่ นี่ผมโดนการันตีนะเนี่ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ราคา ราคาถูก ถูกมาก ผมเติมไปพันหนึ่ง ผมว่าเติมแค่ห้าร้อยหรือหกร้อยก็ไอ้นั้นแล้วนะ ผม ผมเติมไปพันสองเลยต้องหกร้อย ก็คือเติมแค่หกร้อยบาทก็ได้แล้วเนี่ย skin เนี่ย ผมเติมตั้งพันหนึ่ง เฮ้ย ก็ใครอยากได้อลิสก็ราคาถูกมากเลยนะ ก็อย่าลืมไปจัดกันซะละ
いつか
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเสียใจภายหลัง
私の夢が叶う時が来るのかな。
วิ่งเป็น skin collabo แรกที่ผมยอมเติมเลยเนี่ย สุดยอด นี่สินะความน่ารักระดับ จี บี Moon <laughs> ระดับอลิส เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นไปละ บาย